สวัสดีเพื่อนๆทุกคนพบกับผม MIKZONE กับเกม Black Desert วันนี้ผมจะมาทำอุปกรณ์ตกแต่งบ้านพวกนี้แล้วกันนะอย่าเรียกว่าทำเลย เพราะว่ามันเป็นของกิจกรรมที่เขาให้ไปทำจะเรียกว่าทำอีกแหละ เพราะว่าคุยกับ NPC แล้วมันได้ฟรีอ่ะสำหรับใครที่ไม่รู้ก็ถ้าหากผ่านไปผ่านมามาเจอคลิปนี้ก็ไปรับกันได้ ใครที่อยากได้ก็ไปรับ ใครที่ไม่อยากได้ก็ไม่ต้องรับครับ <laughs> สิ่งของเหล่านี้ก็มีทั้งอุปกรณ์ตกแต่งบ้าน อุปกรณ์คฤหาสน์พวกนี้แหละ แต่ว่าสิ่งสำคัญสุดก็คือนี่ครับ ภาพวาดรูปโลกทองคำก็ใครคิดว่าสวยก็ไปรับได้ครับ ใครคิดว่าไม่สวยก็รับได้เหมือนกันครับ <laughs> ส่วน NPC ที่ไปรับคือหมู่บ้านไฮเดลครับ NPC คาคุโอเป็นตัวนาคนี่แหละ NPC นี่ก็คือมีเงื่อนไขในการรับ quest ด้วยเลเวล10 ขึ้นไป ใครที่เลเวลไม่ถึง 10 คุณไม่มีคุณสมบัติในการได้ของเหล่านี้ครับบอกเลย <laughs> ส่วน quest จะเหมือนกันหมดเลยทั้ง 9 หรือ 10 quest นี่แหละจำไม่ได้และช่างหัวมัน ก็คือ quest เนี่ยก็แค่รับเสร็จปุ๊บแล้วก็ตอบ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 ส่งตรงนั้นเลย ถ้าตอบไม่ถูกก็ตอบจนกว่ามันจะถูกตรงนั้นแหละเนี่ย อย่างเช่นภาพวาดว่าที่นี่คือที่ใด มันจะให้ตอบแล้วก็ตอบจนกว่าจะถูก แล้วก็นั่นนู่นนี่ก็คืออยู่ตรงนี้กดคุยคุยคุยอ่ะจนได้ของครบอ่ะแค่นี้แล้วกัน คือผมจะไม่ทำให้ดูทั้งหมดหรอก ส่วนกิจกรรมมันจะหมดสิ้นปี 65 ใครที่มาเจอคลิปนี้หลังปี 65 ไม่ต้องมาถามนะว่า ปีหน้ามันจะมีไหม ไม่รู้โว้ย <laughs> บอกเลย ก็คือในช่วงนี้ก็เหลือเวลาหลายเดือนอยู่ช่วงทำคลิปลงมาก็ใครสนใจก็ไปรับกันได้ครับ แล้วก็จะได้ของตามที่เห็นเลยครับ ทุกๆ quest ที่รับมามันจะได้เศษชิ้นส่วนมาด้วย ถ้าใครที่ได้เศษชิ้นส่วนแล้วไม่รู้ว่าประกอบยังไงเดี๋ยวผมประกอบให้ดู ซึ่งมันประกอบไม่ยากหรอก ก็เรียงตาม quest แหละจริงๆมัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เลยเรียงตามเลย เนี่ยเรียงตามนี้เลยถ้าใครจำไม่ได้ก็กด stop เอาแล้วกัน เพราะมันคือ YouTube <laughs> เนี่ยเห็นไหมให้มันบวกได้ แล้วมันก็จะได้ภาพวาดมา ภาพวาดปริศนาก็คือสิ่งของที่ไปส่ง quest นั่นแหละ พอส่ง quest ปุ๊บมันก็จะได้ภาพรูปโลกทองคำนั่นเอง ก็ทั้งหมดก็รวมๆก็มีอยู่เท่านี้แหละครับ ของกิจกรรมที่ว่ามีเวลาหลายเดือนก็เดินผ่านไปผ่านมาก็มากดรับหน่อยก็ได้ รับแล้วรับแล้วเก็บยัดคลังไว้ก็ได้สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไร สวัสดีครับมีโคมไฟอันเดียวนี่เล่นกันซะแบบทั้งหมดเลย <laughs> อันนี้คฤหาสน์ผมครับ ว่างๆว่าจะทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับคฤหาสน์อยู่ว่าไปนั่น